สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Happy Pray Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิว ช็อกโกแลต terry นะคะ เป็นรูปส้มนะคะ วันนี้เราก็จะลองดูว่ามันอร่อยไหม
สำหรับลูกส้มนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตผสมน้ำส้มเข้มข้นนะคะ จะเป็น white chocolate ส่วนอันนี้นะคะ สีเขียวนะคะ จะเป็น
มิ้นท์
ช็อกโกแลตมิ้นท์นะคะ ค่ะ ว้าวน่ากินมากนี่คือเพื่อนของเพื่อนส่งมาให้ชิมนะคะที่โปแลนด์นะคะก็อร่อยมากนะคะโอเคเชิญเลยค่ะนะคะแบบนี้นะคะนี่นะคะ แกะนะคะ
เป็นรูปส้มเลยหรือว่าแอปเปิ้ลแต่พอเอาออกมาเป็นชิ้นๆก็จะเป็นรูปแบบนี้
โอเค นี่นะคะ มันก็จะบีบออกมาเป็นซีกอย่างนี้นะคะกินได้เลย แล้วมาให้คะแนนกันว่า Happy Pray ชอบรสมิ้นท์หรือว่ารส orange มากกว่านะคะ
หนูจะกินเหมือน
แตงโมเหรอคะ ไงบ้างคะ ชอบสีขาวใช่ไหมคะชิมสีขาวให้ดูอีกรอบเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ รสมิ้นท์จะเหมือนเป็นแบบรสผู้ใหญ่นิดนึงนะคะเด็กๆน่าจะชอบรสส้มมีที่วิลล่ามาร์เก็ตนะคะ หรือว่าใน Shopee ก็มีขายอย่าลืมพุ่งตัวกันไปนะคะอร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะ
เป็นบวก
บ๊ายบาย
เป็นบวก